ช่วงนี้ว่ากันด้วยเรื่องของกลุ่มฮามาสนะคะ หลังจากที่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลยืนยันนะคะว่าสังหารยายาซินวาซึ่งเป็นแกนนำคนสุดท้ายของฮามาสที่ยังหลงเหลืออยู่ได้สำเร็จแล้วนะคะ เขาคนนี้คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการวางแผนเหตุโจมตี เจ็ด ตุลาคม และเป็นคนที่อิสราเอลต้องการตัวมากที่สุดนะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะวิเคราะห์ต่อไปว่ามีใครบ้างที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำแทนเขา และสงครามในฉนวนกาซาจะยังดำเนินต่อไปมีแนวโน้มจะยุติหรือเปล่านะคะ สำหรับภารกิจในการล่าตัวยายาซินวาผู้บงการเหตุโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้ว และกลายมาเป็นชนวนให้เกิดสงครามในฉนวนกาซาปิดฉากลงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ หลังจากกองทัพอิสราเอลประกาศความสำเร็จในการสังหารเขาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ซึ่งเกิดขึ้นโดยบังเอิญนะคะ ระหว่างภารกิจลาดตระเวน ไม่ใช่แผนลอบสังหารแต่อย่างใด การเสียชีวิตของซินวา นั่นหมายความว่าตอนนี้อิสราเอลปิดบัญชี กำจัด สาม เสาหลักที่มีส่วนวางแผนเหตุโจมตีเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมเรียบร้อยแล้ว โดยอีกสองคนก็คือโมฮัมเหม็ดเดอีฟ ผู้บัญชาการทหารของฮามาส ถูกสังหารจากปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเมื่อเดือนกรกฎาคม และมาวานอิสซา รองผู้บัญชาการทางทหารของฮามาสที่อิสราเอลอ้างว่ากำจัดไปแล้วในเดือนมีนาคม ทีนี้บรรดาผู้นำโลกแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนเขามองว่าการเสียชีวิตของซินวาอาจจะเพิ่มโอกาสที่จะได้เห็นข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาและอิสรภาพของตัวประกันชาวอิสราเอลอีกนับร้อยที่ยังคงถูกจับกุมตัวไว้ค่ะ
Each and every time, Sinwar found a way to stop it. Now he's gone. So we'll see. I mean, Hamas obviously will make their own decisions about uh, what their structure is gonna look like and, and if and who uh, might replace, uh, M- Mister Sinwar. But yes, his, his death does provide a unique opportunity here to try to take advantage of where we are with Hamas, where Israel is with Hamas, and see if we can't get a ceasefire in place.
อย่างไรก็ตามนะคะ ตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่เราจะสรุปว่านี่คือจุดเปลี่ยนของวิกฤตความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมากว่า หนึ่ง ปีแล้วหรือเปล่า ในฝั่งของอิสราเอลความสำเร็จในการสังหารซินวา ปลุกขวัญและกำลังใจของกำลังพล และยังเป็นชัยชนะในเชิงสัญลักษณ์ ต่อคนที่มีส่วนในการสังหารหมู่ชาวอิสราเอล และเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดค่ะ รัฐบาลและกองทัพอิสราเอลก็คงจะใช้ข่าวดีนี้กอบกู้ความเชื่อมั่นของประชาชนที่ถูกสั่นคลอนจากความล้มเหลวในการป้องกันตัวเองจากเหตุโจมตีเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม โดยนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮู ซึ่งคะแนนนิยมกระเตื้องขึ้นมากในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ยืนยันแล้วนะคะว่าภารกิจของอิสราเอลยังไม่สมบูรณ์ การเสียชีวิตของซินวาคือจุดเริ่มต้นของจุดจบเท่านั้น
Yahya Sinwar is dead. He was killed in Rafah by the brave soldiers of the Israel Defense Forces. While this is not the end of the war in Gaza, it's the beginning of the end. To the people of Gaza, I have a simple message. This war can end tomorrow. It can end if Hamas lays down its arms and returns our hostages.
ส่วนผลกระทบในฝั่งของฮามาสนะคะ การสูญเสียผู้นำกลุ่มอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่อิสมาอิลฮานิเยผู้นำคนก่อนเพิ่งจะถูกลอบสังหารในกรุงเตหะรานของอิหร่านไปได้แค่สองเดือน ทำลายสายบังคับบัญชาแล้วก็เสถียรภาพภายในค่ะ แต่ว่ากลไกการขับเคลื่อนของขบวนการฮามาสไม่ได้เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย เพราะกระบวนการตัดสินใจของฮามาสไม่ได้ผูกติดกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และสมาชิกคนอื่นๆ ไม่ว่าจะอยู่ในฉนวนกาซาหรือว่าลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศ ก็จะสามารถหมุนเวียนขึ้นมาดำรงตำแหน่งระดับสูงได้ทั้งนั้นค่ะ ทีนี้เราลองมาไล่เลียงกันนะคะสำหรับตัวเต็งที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำกลุ่มฮามาสคนใหม่หลังจากที่ซินวาเสียชีวิตไปแล้ว ถ้าเราไปดูพิจารณาจากรายชื่อนะคะของเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่พอจะปรากฏให้เห็น ไล่เลียงกันแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วยรองผู้บัญชาการทหารของฮามาส มาวานอิสซา ชื่อนี้เนี่ยยังติดโผนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าอิสราเอลจะอ้างว่าสามารถสังหารเขาได้แล้วตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมา แต่ว่าฝั่งฮามาสเองยังไม่เคยออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่าอิสซาเสียชีวิตแล้ว ตัวอิสซาเป็นหนึ่งในสามเสาหลักของฮามาสและเป็นมือขวาของโมฮัมเหม็ดเดอีฟ ผู้บัญชาการระดับสูงของฮามาส เขาได้รับสมญานามว่าบุรุษเงาหรือว่า Shadow Man จากความพยายามขออภัยจากความสามารถในการหลบเลี่ยงการไล่ล่าของศัตรูค่ะ คนต่อไปคือคาเลดเมชาอัล อดีตผู้นำกลุ่มฮามาสที่เคยรอดพ้นจากความพยายามลอบสังหารด้วยยาพิษของอิสราเอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ปัจจุบันเขาอยู่ในกาตาร์นะคะ เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนอื่นๆของกลุ่ม นอกจากนี้ก็ยังมีน้องชายของยายาซินวา โมฮัมหมัดซินวาค่ะ เขาเป็นผู้บัญชาการกองพลน้อยอัลกาซาม ปีกทางทหารของฮามาสที่ไม่ค่อยจะออกมาปรากฏตัวอยู่หรือว่าอยู่ในพื้นที่สื่อและเป็นที่ต้องการตัวของอิสราเอลมานานแล้ว แถมยังรอดชีวิตจากความพยายามลอบสังหารมาได้หลายครั้ง คาลิลอัลฮายา รองหัวหน้าประจำฉนวนกาซาของกลุ่มฮามาส นี่คือเบอร์สองต่อจากซินวานะคะ และยังเคยเป็นผู้นำทีมเจรจาหยุดยิงกับอิสราเอลในสมัยที่อิสมาอิลฮานิเยผู้นำคนก่อนยังมีชีวิตอยู่และเขายังอยู่ที่กรุงเตหะรานของอิหร่าน ตอนที่ฮานิเยถูกลอบสังหาร แต่ว่ารอดมาได้เพราะว่าไม่ได้พักอยู่ที่ตึกเดียวกันค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีมามูดอัลซาฮา ศัลยแพทย์ที่ผันตัวมาเคลื่อนไหวต่อต้านอิสราเอลและ
ثبتنا الثوابت التي لا تتغير،
ศัตรูอื่นๆของฮามาส เคยเป็นรัฐมนตรีต่าง
ثبتناها
ประเทศของกาซานะคะแต่เขาไม่ได้
انه الأرض لا نعترف باسرائيل.
ปรากฏตัวหรือว่าออกแถลงการเลยนับตั้งแต่เหตุโจมตีวันที่
إيش معنى لا نعترف باسرائيل؟ لا نعت... الدولة كما قلت أرض وشعب.
เจ็ดตุลาคม ตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรม โมฮัมหมัดชาบานา หรือที่รู้จักกันในชื่ออาบูอานัสชาบานา เป็นหนึ่งในผู้บัญชาการทหารที่ยังเหลืออยู่ของฮามาส เป็นผู้นำกองกำลังที่ต่อสู้อยู่กับเมืองราฟา อยู่ที่เมืองราฟาทางตอนใต้ของกาซา และเขามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดิน ในเมืองราฟาค่ะ ขณะเดียวกันก็ยังมีชื่อของราไฮมุชตาฮา เป็นคนสนิทและพันธมิตรสำคัญของซินวาที่ถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำอิสราเอลพร้อมกับซินวาในปี สองพันสิบเอ็ด ปัจจุบันทำหน้าที่ประสานงานระหว่างฮามาสกับเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงของอียิปต์ โดยอิสราเอลอ้างว่าได้สังหารมุชตาฮาในปฏิบัติการโจมตีทางอากาศใส่ฉนวนกาซาเมื่อ สาม เดือนก่อน แต่ฮามาสไม่เคยยืนยันเรื่องนี้นะคะ และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดค่ะว่าฮามาสจะแต่งตั้งผู้นำสายแข็งแบบซินวา หรือจะกลับไปเลือกผู้นำสายกลางแบบฮานิเย แต่ไม่ว่าใครจะขึ้นมาดำรงตำแหน่ง จุดยืนหลักของฮามาสทั้งเรื่องข้อตกลงหยุดยิง และการเจรจาช่วยตัวประกัน น่าจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก หลังจากการสูญเสียซินวา ฮามาสได้ออกแถลงการยืนยันนะคะว่าจะไม่มีการปล่อยตัวประกันที่ถูกจับไปจนกว่าจะมีการหยุดยิง และทหารอิสราเอลต้องถอนกำลังออกจากฉนวนกาซาเท่านั้นค่ะ
إن هؤلاء الأسرى لن يعودوا لكم إلا بوقف العدوان على شعبنا في غزة والانسحاب الكامل منها وخروج أسرانا الأبطال من سجون الاحتلال. وإننا ماضون في نهج حماس. إن استشهاد الأخ القائد يحيى السنوار وكل قادة ورموز الحركة الذين سبقوه على درب العزة والشهادة ومشروع التحرير والعودة لن يزيد حركتنا ومقاومتنا إلا قوة وصلابة وإصرارا على المضي في دربهم والوفاء لدمائهم وتضحياتهم.
ถ้าวิเคราะห์ถึงศักยภาพทางทหารของฮามาสนะคะ ต้องบอกว่า หนึ่ง ปีของสงครามในกาซาที่ถูกโจมตีอย่างหนักหน่วง ลดทอนศักยภาพของฮามาสในด้านการทหารไปพอสมควรค่ะ และฉนวนกาซาซึ่งเป็นฐานที่มั่นก็ถูกทำลายย่อยยับจนแทบจะไม่อยู่ในสภาพที่สามารถอาศัยได้ หรือว่าจะใช้เป็นศูนย์บัญชาการได้ แต่ว่าฮามาสยังไม่ตายนะคะ สมาชิกของกลุ่มยังคงใช้วิธีทำสงครามแบบกองโจร และซุ่มโจมตีแบบที่ไม่ให้อิสราเอลตั้งตัวได้ทันค่ะ ถ้าพิจารณาไปถึงต้นกำเนิดของขบวนการติดอาวุธอิสลามอย่างฮามาส จะพบว่าเกิดขึ้นจากการกระทำของอิสราเอลที่หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความโกรธแค้นและสร้างบาดแผลไว้ในใจของชาวปาเลสไตน์ ดังนั้นการที่บุคคลสำคัญอย่างซินวาถูกสังหาร มีแต่จะทำให้การระดมพลหรือว่าการรวมกลุ่มใหม่ๆเพื่อต่อกรกับอิสราเอลมีพลังมากขึ้น และถ้ามองการเมืองภายในระหว่างกลุ่มฮามาสและฟาตา ซึ่งเป็นสองขั้วอำนาจของปาเลสไตน์ที่เคยสู้รบกันมาตลอด จะเห็นว่าตอนนี้ทั้งฮามาสและฟาตาพยายามที่จะหารือเรื่องการสงบศึกและรวมตัวกันเฉพาะกิจ แม้ว่าในทางปฏิบัติการเจรจาจะยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่ค่ะ ฝั่งพี่ใหญ่อย่างอิหร่านนะคะ ก็ยืนยันออกมาแล้วว่าการตายของผู้นำฮามาสจะไม่กระทบกับกลุ่มอักษะแห่งการต่อต้านอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าฟังดังนี้เท่ากับเราคงจะได้เห็นการเผชิญหน้ากันนะคะ ของกองทัพอิสราเอลแล้วก็อีกหลายๆกลุ่มต่อเนื่องไปอีกสักระยะหนึ่งเลยค่ะ